คนวันนี้เราจะมาสอนหา ZEM ฟรีกัน กดเข้าไปที่รูป อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็กดเลื่อนหา map ที่มันเป็นคำว่า อยู่ไหนแน่ หายไปแล้ว นี่นะฮะ โอ้ย map ที่เป็น Hello World กดเข้าไปกดเล่น กดเล่นนะฮะ รอก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการเข้ามา map นี้แล้วนะฮะ ให้ทุกคนรับกับ quest พวกนี้เสร็จนะฮะ ค้นหาตามปุ่มนิ้วรูปนิ้วมือพวกนี้เลย เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ดูตรงนี้นะ เราก็จะได้เหรียญมา ก็ต่อไปก็มาทำ quest กับพวกนี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้กับลูกเจี๊ยบ ข้อต่อมานะ ด่านต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ ทำ quest กับพวกนี้เสร็จก็จะได้กับคำว่า flower เสร็จแล้วด่านสุดท้ายนะฮะ ทำกับพวกนี้เสร็จก็ได้ลูก ไอเนี่ย ZEM นะ แล้วเราก็กดออก map ได้เลย กดออก map ได้เลยนะคะ กดออก map ไปแล้วหลังจากนั้นก็โอเค กดที่รูปบ้าน อันนี้ได้ 12 gem จริงไหมพี่ไม่รู้นะ โอเค กดไปที่คำว่าเหรียญฟรี นี่ ก็กดรับโฆษณาพวกนี้ให้ดูนะ กดรับโฆษณาไม่เคยโชคดีเลย อันนี้ก็คือเราโหลดจาก mod เนาะ ถ้าโหลดจาก mod ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ จากนั้นก็กดไปที่โอกาส ZEM แล้วเราก็กดเลือกสิ่งที่อยากได้นี่พี่ได้ ไม่ใช่ได้ 10 ZEM นะ คือยอดรวมมันจะได้ 10 ZEM หลังจากนั้นเนี่ย พี่ทำสำเร็จ2 quest แล้ว เหลืออีกหลาย quest แต่พี่ขี้เกียจ โฆษณามันเยอะ โอเคนะ เดี๋ยวพี่ขอกดไปอีกรอบนึง เนี่ยก็เลือกตามเกมที่น้องๆอยากได้ ไอ้ที่เห็น 14 574 340 12 เนี่ย ก็คือมันจะเป็นยอดรวมของมันเองเนาะ นี่มีประมาณนี้เลย นี่ ก็ประมาณนี้เนาะ มีตอนนึงที่มันหลอกพี่ นั่นก็คือเนี่ย map World Fish อะไรสักอย่างเนี่ย มันหลอกพี่อะ แต่พอเข้าไปในเกมมันไม่มีอะไรเลย โอเคนะ ก็จบเป็นแค่นี้เนาะ สำหรับการได้รับ ZEM ฟรี